สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดิ่งลึกลงสู่โลกของเรื่องเล่าลี้ลับ เรื่องผี และตำนานสยองจากทั่วทุกมุมของประเทศไทย วันนี้เราสองคนจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรื่องราวที่ผมบอกได้เลยว่า หลอนลึก หลอนแรง และหลอนแบบวนไปไม่จบไม่สิ้น กับเรื่องราวของบ่วงเงา พิธีกรรมโบราณที่ว่ากันว่า เมื่อเริ่มแล้วจะไม่มีวันหลุดพ้น
โอ้ย แค่ชื่อเรื่องก็ขนลุกแล้วว่ะพี่ บอกตรงๆ คือคำว่าบ่วงอ่ะมันก็หมายถึงกับดักอยู่ละ แล้วถ้ามันเป็นบ่วงที่ผูกกับเงา บอกเลยว่า ฉันไม่อยากรู้เลยว่ามันจะจบยังไง แต่ก็ต้องฟังนี่แหละเนอะเพราะว่ารายการเรานี่เน้นเรื่องแบบนี้เลย
ใช่ครับ บ่วงเงาไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเรื่องของพิธีกรรมโบราณที่เล่นกับสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดของมนุษย์อย่างเงาของตัวเอง เริ่มต้นจากก้อง นักข่าวหนุ่ม ผู้หลงไหลเรื่องลี้ลับ เขาได้รับจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ที่เชิญชวนให้ไปสืบเรื่องราวพิธีกรรมแปลกๆ ที่วัดร้างในจังหวัดลำปาง
และเขาก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะ เขาพาเพื่อนสาวชื่อว่านวล นักศึกษาปริญญาโทด้านศิลปะวรรณกรรมล้านนา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะล้านนาและจารึกเก่าๆไปด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เคมีดีมาก สืบไปสืบมาก็ได้เบาะแสอะไรมากมายเลย
ตั้งแต่ภาพถ่ายเก่าๆที่มีเงาที่ไม่ควรจะอยู่ ไปจนถึงจารึกที่เตือนว่า เงาที่หลุดจากพิธีจะไม่กลับเข้าร่างอีก โอ้โห ฟังแค่นี้ผมก็ขนลุกแล้วครับทุกคน
แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ ทุกครั้งที่สองคนนี้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เงาที่อยู่รอบตัวเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย เหมือนมันไม่ได้แค่สะท้อนร่างกาย แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในใจ
ซึ่งบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผีที่คอยหลอกหรือวิญญาณที่ติดตาม แต่มันคือการเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือตัวตนที่ซ่อนอยู่ในเงาของเราเอง
พี่พูดแล้วฉันเริ่มไม่กล้ามองเงาตัวเองเลยอะแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ปล่อยผีให้ไปสู่สุคติด้วยนะ คือไม่มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไม่มีการปลดปล่อย มันคือวนลูปที่ไม่มีทางออก
ใช่เลยครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ พิธีกรรมในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ของโบราณเฉยๆ แต่มันถูกเขียนไว้อย่างเป็นระบบ มีตำรา มีบทสวด และมีผลลัพธ์ที่ร้ายแรงมากถ้าทำผิดขั้นตอน
แล้วไอ้ความผิดขั้นตอนนี่แหละที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้น เงานั้นแหละกลายเป็นเงาหลุดที่ไม่อยู่ใต้ภายใต้กฎของโลกใบนี้อีกต่อไป
และสิ่งที่หลอนที่สุดในเรื่องคือ เงานั้นมันไม่ใช่แค่เงาภายนอก แต่มันเหมือนเงาที่เกาะอยู่ในใจ ใครที่เริ่มสัมผัสมันเข้าไป มันจะเริ่มเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการรับรู้ และสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเรายังเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า
มันมีฉากหนึ่งที่ฉันจำได้ติดตาเลยนะพี่ ที่ก้องยืนอยู่บนสะพานไม้เก่าๆ แล้วมองลงไปในน้ำ น้ำใสเลยนะ แต่ไม่มีเงาสะท้อนของตัวเขาเลย มีแต่เงาคนอีกคนที่ยืนอยู่ในน้ำ แล้วในรูปที่ถ่ายออกมาก็ดันมีเงาคนนั้นจริง ๆ ด้วยไง โอ้ยฉันขนลุกอีกแล้วเนี่ย
และในอีกฉากหนึ่งที่ผมว่าหลอนมากคือ ตอนที่นวลเห็นก้องนั่งจ้องกระจกตอนกลางคืน แล้วในกระจกเงา ก้องที่สะท้อนอยู่กลับยิ้ม ทั้งที่ตัวจริงของเขานั่งนิ่งหน้าตาเฉย เงานั้นเริ่มมีจิตใจของตัวมันเองแล้วครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเงากลายเป็นร่างใหม่ของความทรงจำผิดพลาด เป็นผลลัพธ์จากพิธีที่บิดเบือน แล้วกลืนคนเข้าไปทีละนิดทีละนิด แล้วที่มันน่ากลัวคือตัวละครในเรื่องไม่เคยรู้ว่ามันเริ่มจากเมื่อไหร่ รู้ตัวอีกที เราก็แค่เป็นภาพสะท้อนของใครสักคนที่หลงเข้าไปก่อนหน้าเราเท่านั้น
แล้วทั้งหมดมันก็วนกลับมาอีกครั้งในตอนจบ โอ้โห ใครที่ยังไม่ได้ฟังเวอร์ชั่นเต็มของบ่วงเงา ต้องกดไปฟังเลยครับ รับรองเลยว่า หลอนแบบนอนไม่หลับครับ
ฉันขอเสริมอีกนิดนะพี่ ฉากที่ก้อง เปิดสมุดบันทึกเก่าๆ แล้วเจอข้อความที่เขาไม่เคยเขียน แต่เป็นลายมือตัวเองว่า เจ้าคือข้า ข้าอยู่ในเงาของเจ้า ฉันนี่แทบวางหูฟังไม่ลงเลย มันให้ความรู้สึกว่าทุกอย่างถูกลิขิตไว้อยู่แล้ว
แล้วมันยังมีอีกนะ ตอนที่เงานวลหายเข้าไปในต้นโพ โดยที่ตัวจริงของนวลยังอยู่ตรงนั้น แบบว่าสองคนซ้อนกันอยู่ แต่มีแค่หนึ่งตัวตนจริง เงาเหมือนกลืนร่างไปแบบค่อยๆกลืน ไม่ใช่พรึบเดียว มันคืบคลานเข้าไปทีละนิด ทีละนิด
แล้วที่ฉันชอบที่สุดคือ ตอนจบที่วนกลับมาที่ภาพถ่ายต้นโพ ใบเดิม เงาเดิม เพิ่มมาอีกหนึ่งเงา ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆ จะรู้ว่า เงาใหม่นั้น คือเงาของคนดูของเราเอง
มันคือบทสรุปที่ไม่ได้ให้คำตอบ แต่มันถามเรากลับว่า ตอนนี้คุณยังแน่ใจหรอว่าเงาที่คุณมีเป็นของคุณจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ เสียงกระซิบของวิญญาณ จะนำเรื่องผีไทยหลอนๆแบบนี้มาให้คุณฟังทุกสัปดาห์เลย
และถ้าใครอยากฟังเวอร์ชั่นเต็มเรื่องเล่าของบ่วงเงา คลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ
แล้วอย่าลืมนะคะ บางครั้ง เงาที่คุณเห็นในกระจก อาจไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้ว
พบกันใหม่ตอนหน้าในเสียงกระซิบของวิญญาณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ